สบายดี สบายดีตอนเช้าๆทุกคน มื้อนี้มาพบกับน้องอูเนาะ มาพบกับช่องน้อง Oulongxan ตอนนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆอยู่หลังบ้านน้องอูเนาะ <laughs> สบายดี สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพบกับน้องอู มาพบกับช่องน้อง Oulongxan มื้อนี้อีแม่ไปสวนยางมาเนาะ ซึ่งอูบ่ได้ไป เพราะว่าแม่ไปเบิ่งสวนยาง เพราะว่ามีคนที่มากรีดยางหั้นเพิ่นบ่ได้มาหลายมื้อ มื้อนี้อีแม่ก็เลยไปเบิ่งว่าเพิ่นมากรีดยางบ่ แล้วน้องอูอยู่เฮือน น้องอูนึ่งข้าวล้างถ้วยอีหยังท่าแม่เนาะ แล้วแม่ไปได้เห็ดกะด่างมาเนาะทุกคน หลายๆ ไปได้อยู่ทางไปสวนยางเนาะ หม่องนั้นเป็นหม่องที่มันจะออกทุกปีแล้วก็ออกตลอดเนาะ ก็เลยแบบว่าอีแม่ก็เลยได้เห็ดมา มื้อนี้สิพาทุกคนไปเบิ่งเห็ดกะด่างว่ามันได้หลายได้น้อยส่ำเดอ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะ นี่ นี่ทุกคนเบิ่ง นี่คือเห็ดกะด่างที่อีแม่ไปได้มา หลายแท้หลายว่าเบิ่งแม่ นี่ พุ้น มันจะเป็นแบบนี้ นี่ นี่ เป็นแบบนี้เนาะ หลายแฮง พุ้น อีแม่สิซ้อม แล้วอีแม่สิให้น้องอูเฮ็ดแกง แกงใส่ผักเน่าบ่แม่ แกงใส่ผักเน่า แกงใส่ผักกินข้าวเช้าเนาะทุกคนนี่ แล้วก็ตำแจ่วเผ็ดดิบเนาะ นี่ป้าบักแซ่บๆนี่นะ อันนี้น้องอู อยู่บ้านน้องอูเอิ้นว่าเห็ดกะด่างเด้อ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าภาษาไทยเอิ้นเห็ดอีหยัง ช่วงนี้ก็เริ่มเป็นฤดูเห็ดฤดูหน่อเริ่มออกแล้วเด้อทุกคน
ขนาดมื้อวานนี้พอดีคักนะ เนาะ แต่ว่าอันนี้ก็กินได้อยู่ ยังอ่อนอยู่
แม่ซ้ำ อีแม่ยกขึ้นมาดูหลายบ่
โอ้ หลายแท้ หม้อแกงเยอะหมดเลยนี่นะ
<laughs> เดี๋ยวให้อีแม่ซ้อมก่อนเนาะ
ซ้อมก่อน
ซ้อมค่อยมาแกง นี่ทุกคน นี่คือเห็ดที่แม่ไปเอามาแล้วก็ล้างละ นี่สิแกงหมดนี่แหละ
แกงหมดเลย
นุ่งชุดนอน นี่น้ำยานางเด้อ แกงใส่ยานาง
น้ำเห็ดก็มี พอแล้วต้องใส่น้ำมันได้อีก
อันนี้เอาข้าวเบือใส่ นี่ข้าวเบือ
ใส่ข้าวเบื่อ
คนเข้าไป ปลาแดกขาดบ่ได้เลย
เด้อ โดย เอาแม่ เอาไว้ เอาโลด ป้าจันสิไปเอาเงินนำ
นี่เนาะ คนเข้าไปแนวนี้ เห็นดีบ่แม่
ก็เห็นแหละเนาะ เฮ็ดพอดี พอดีอัน เคลือบอ่อน
ยำพอดีเจ็บเคี้ยว
เจ็บ มันก็ค่อยอยู่เลย
ค้างไว้ นี่ทุกคน
จื้อแล้วนี่หว่า
นี่ เดี๋ยวถ้าให้เห็ดนี่ อันเดียวมันฟดแล้วจังค่อยสิเอาผักลงเนาะ แล้วก็ใส่แป้งนัว แล้วก็จบเนาะ แซ่บ อันนี้ก็คือผักที่เฮาสิเอาไปใส่แกงเนาะ แกงเห็ด อันนี้เป็นยอดมักอึที่น้องแฟดเอามาให้เมื่อวานนี้เนาะ ขอบใจน้องแฟดเด้อ เอาผักมักอึมาให้กินเนาะ แล้วก็อันนี้ได้มักเผ็ดหลอ มักพริกหลอ หรือว่ามักเผ็ดหลอเนาะ ใส่ เดี๋ยวเฮาสิเอาไปใส่กันเลยเนาะ เอาเด้อ คน แต่แซ่บขนาดทุกคนดู ปุ๊บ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  นี่เอาแป้งนัวใส่เนาะ คน เดี๋ยวซิมก่อน แซ่บ แซ่บขนาด ทุกคน เป็นแล้วเนาะ อันนี้คือผักอีตู่กับผักอีเลิศเนาะ เฮาสิใส่แกง มื้อนี้สิบ่ใส่ผักเน่าเด้อ มื้อนี้ใส่ผักอีตู่กับผักอีเลิศ ลงไป แล้วแกงเห็ด จบครับ โป้งบัดนี้เตรียมทากิน
ได้เลยนี่
ถ้าแกงไหมแม่
จังซี่เนาะ แบบบ่อันให้มันมีน้ำลาย
ก็บ่คุ้นเฮง
มันก็เอาลายเด้ บ่เผ็ดปานใดป่ะ
บ่ได้เผ็ด เวลาเจ็บกระเพาะกิน
<laughs>
เงาๆเนาะ
เงาหงอย ไป
กินข้าวมาเด้อ
จ้ะ
แซ่บเนาะ
กินข้าวเด้อข้าวหอมเอ้ย ไปเมื่อวานนี้ดูเห็ดนี่
ตายบ่ท้องกันอ่ะแต่ว่า
มันก็บ่แม่นว่าสิมันก็เห็นเนาะ พอดีพ่อย แก้วโอด
เจ้าโอ้ยเมื่อคืน ยองเพชรเด็บ
เอาไข่เอาหน่อยนึง เฮ็ดบ่ลูกห้องอย่างน้อยน่ะ
อย่างมักทุเรียนซำนี้ทุกคน
กินเมื่อวานนี้เด้
หอมมาก สมมุติสิเป็นลมเนาะสมมุติวินหัวแหง โอ้ย <laughs> กวนตีนขนาด วันนี้เราจะมากินข้าวเหนียวทุเรียนกันนะคะ ข้าวเหนียวทุเรียนของแท้ได้นี่ ยังบ่กินนะแม่
กิน
เมื่อน้องอูกินน้องอูจนฮอนในทุกคน
บี้ให้แม่ครึ่งนึงแม่ตัวน่ะเอาไว้มื้ออื่นอีก
โอ้โห อ้ายอย่างเงี้ย
เอาไว้มื้ออื่นอีก
ต้องมีการเอาไว้มืออื่นอีกเลยเนี่ย
แต่ประหยัดกินเลยก็กินหลายๆกินกับข้าว <laughs> <laughs> เอ้ยที่เป็นเอ้ยที่เจียกหัวละ
อยากอันคันย่องสามีซื้อกินอย่างบ่มีก็กิน
ได้กินปีละเทื่อก็ดีละ ตอนกินที่แรกอันแม่กินกับข้าวค่ะเป็นยังไงไปแซ่บอ่ะแซ่บก็เบิ่งเขากลับมึงดูฟ้ามาได้กลับแล้วมาซะ <laughs> แม่ได้ยินแต่แม่แก้นว่าตอนสมัยแม่พันได้กินมักถั่วเลียนจักเทื่อ มักถั่วเลียนนี่หน่วยอันมันเหิมนี่บ่แซ่บ หน่วยมันเลละมาเนียนจะเข้าบ่ายเข้าโอ้แซ่บมากคือว่าที่แซ่บเฮง
ที่มาของคำว่าข้าวเหนียวทุเรียน
มี FC เมนว่ากินสดๆนี่เพิ่นว่ามันกินแห้งโพด ถ้าเป็นขนมนี่เพิ่นกินได้ ถ้าแม่เทียบอันกินสดๆนี่แม่มักก่อนอันขนมหั่นก่อน
มาบ่คือกัน แม่ดาว แม่ป้าดาวเมียในบ้านบ่มักกินทุเรียน มันจะเข้าแอบเนี่ย
อันการว่าอันเฮามักแล้ว มีคนบ่มักนำก็ลดผ่อน นั่นลงอีกน้อยนึง <laughs> คันอยู่มี3คน3คนก็มักโว้ย โตนมักบ่ บ่ฮู้ว่าโตนมักอันถั่วเลียน
แล้วคุณว่า
ฮะ
แล้วคุณ ค่ะ
กินแล้วแม่สิกินข้าวอิ่มละ มักกินละลาถั่วเลียนนี่แม่ก็บ่อยากกิน <laughs> แม่ก็จะเอามากับข้าว ปอกแล้วค่ะเอาไปแช่ตู้เย็นกินนะรู้สึกว่าแซ่บก่อนปอกแล้วกินเลย
แม่ แล้วเนาะ เธอหน้าก่อนคันสั่งมาได้ สิซื้ออัน น้องอูสิสั่งซื้อสิเอาให้น้องตุ๊กกินนำครอบครัวน้องตุ๊กครอบครัวกิ๊กกินนำ ครอบครัวนั้นก็โคตรมัก <coughs> เดี๋ยวมันมีน้อยก็เลยอ่ะบ่ได้ให้เพราะว่า ให้ไปกับบ่พอกิน <laughs> ส่วนเอาเดี๋ยวให้กับมักให้ก็บ่พอกินเนาะ ครอบครัวที่ใหญ่ <laughs> เสียทำไมเนาะ
แซ่บ สุกกับสุกพอดีเลยเนาะ
แซ่บแท้ๆว่ะ
แนวนี้ตั้งแซ่บอ่ะ
มันก็แซ่บหมดนะแม่
ว่า เห็นดูบักใหญ่ๆก็สิแซ่บคือกันบ่
โบแฮงแซ่บอันนี้ แต่แบบนี้พอดีกำลังกินแซ่บ มันบ่เละเกินไป มันบ่แข็งเกินไป มันอยู่ในระดับความพอดี แม่จัน
แก่นมาเอาไว้เลย
เอาไว้ปลูก แก่นเอาไว้เมื่อใด ทุกคนว่าให้น้องอูปลูกอันนี้ พ่อซื้อมาปลูกบักหลายๆ เบี้ยทุกคน แต่มันตาย เป็นอากาศติบ่เลยนะเด้อ
เป็นหยังเลยก็บ่ฮู้เนาะ
ปลูกหลายเบี้ยเนาะ แต่ว่าตายหมดเนาะ
แม่สิปลูกอันนี้ แม่สิปลูกแปะเบิ่ง
ทุกคน ผักที่น้องอูปลูกขึ้นแล้วเด้อ อีแม่ย่านแล้วมันบ่ขึ้นเห็นบ่
มันสิขึ้นข้างได้บ่
ชิ้นสุดท้าย เอาเข้าปากไปเลย ชิ้นสุดท้าย
กินบ่ยาก แกะเอาออกแล้ว ใส่แก๊สไว้แล้ว
แซ่บ
ตอนนั้นพ่อสิพักเวียกแล้วพ่อสิซื้อถั่วเหลืองมาให้แม่กิน ซื้อโตเป็นข้าวแพ็คนะ 70 ปลาย มีจักดูมว่าจะ มาแล้วพอดี อัน เข้าวันให้ยามเลย พ่อกินผู้เดียวหมด บ่ได้มาให้แม่กินนำ
คลิปนี้ก็สิลาทุกคนไปก่อนเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้น้องโอในคลิปต่อไปเด้อ เดี๋ยวเดือนหน้านี่ก็สิเข้านาเฮ็ดนาแล้วเนาะ ปีกายนี่เริ่มเข้าเฮ็ดนา แต่ว่าบ่มีเวลามาถ่ายคลิป เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงกำลังเขียนวิจัย กำลังสิเฮียนจบเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮียนจบอันเดิมหมดแล้ว มีเวลาอยู่บ้าน แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นโควิดแด่ เฮ็ดนาแด่ แล้วก็มีกล้องเอาดีแด่ เพราะว่าปีกายนี่ใส่กล้องมือถือแบบมั่วๆ ถ่ายเนาะ ปีนี้ก็มีกล้องเอาดีแด่ แล้วก็สิถ่ายบรรยากาศนาอันเดอให้ทุกคนมาเบิ่งตอนช่วงหน้าฝนเนาะ การดำนาอันเดอให้ทุกคนเบิ่งนำกันเนาะ นาปีนี้น้องอู่ก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ นาปีนี้ก็ยังเป็นแม่น้องตุ๊กเฮ็ดคือเก่าเนาะ แต่ว่าน้องอู่ก็ไปซ่วยเนาะ แล้วก็ไปถ่ายคลิป แล้วก็ไปซ่วยไปอันเดียวหั้นแหละ แต่ว่าสิเฮ็ดไฮ่แด่บ่ปีนี้นะ แม่น้องตุ๊กสิเฮ็ดไฮ่แด่ น้องอู่ก็สิไปถ่ายเอาบรรยากาศมาให้ทุกคนเบิ่งเนาะ แต่ว่าอีกประมาณทิตย์หนึ่งหรือทิตย์ปลายพู้นแหละ จึงค่อยสิได้อันซักข้าวไฮ่ เดี๋ยวสิไปพาทุกคนไปเบิ่งการซักข้าวไฮ่ของคนอยู่ล่องซานเนาะ ว่าสิเป็นแนวใด <laughs> คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย